14 กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 44 สวัสดีครับ FC แฟนๆรายการผู้ติดตามช่องของป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะ ช่องซื้อและขายเหรียญซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายเหรียญออกเนาะก็ประมาณนั้นนะฮะ คลิปนี้เป็นค่ำคืนของวันที่ 14 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2565 ขำฮะ ปกติป.ปลาจะไม่ค่อยมาเปิด EP ขายของตอนค่ำฮะ แต่วันนี้ฮะ ตัดสินใจมีเวลาว่างตอนเย็นๆก็เลย ค่ำๆท่านผู้ชมก็เลยมาลองเปิด EP ขายของดูนะฮะ เหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ที่ป.ปลาจะนำมาแบ่งปัน ในคลิปนี้ EP นี้ก็เป็นเหรียญ5บาทล้วนๆนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญ5บาทล้วนๆฮะแตกต่างกันที่รูปลักษณ์ฮะ เล็กน้อยก็คือเป็นครุฑเฉียง แล้วก็มาเป็นครุฑตรงหรือว่าครุฑผ่านั่นเองฮะเรามีกันถึง3ปีพศฮะคลิปนี้ขายเหรียญ5บาทอย่างเดียวเนาะ <laughs> อารมณ์ดีฮะเย็นนี้โอเคเนาะก็มาดูกันฮะนี่คือ เหรียญ5บาท ขนาดใหญ่ฮะ ปีพศ 2522ฮะ ซึ่งมียอดจำนวนการผลิตเนี่ยมหาศาลเลยทีเดียว ท่านผู้ชมฮะ72ล้านเหรียญถ้าป.ปลาจำไม่ผิดนะฮะน่าจะราวๆ72ล้านเหรียญแต่บังเอิญว่า นักสะสมให้การยอมรับฮะก็มีราคาเกินหน้าเหรียญพอมีราคาเกินหน้าเหรียญซื้อขายกันเนาะก็ถือว่าผลิตออกมามากฮะก็ยังคงตกค้าง กับเราชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะกับนักสะสมอะไรประมาณนี้อ่ะป.ปลาก็เลยมาทำคลิปจำหน่ายขายแบ่งปันออก ทั้ง3รายการเนี่ยท่านผู้ชมฮะทั้ง3ปีพศเนี่ยราคาเขาไม่เท่ากันเนาะก็เดี๋ยวป.ปลา <coughs> ประกาศไปแล้วก็ ดูคลิปกันไป ท่านผู้ชมฮะ เหรียญ5บาทขนาดใหญ่ครุฑเฉียงปีพศ 2520นะฮะเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ผ่านใช้แล้วนะฮะ ป.ปลาได้มาหลายเหรียญพอสมควรเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ สภาพก็ตามราคานะฮะ เหรียญ5บาทครุฑเฉียงปีพศ 2520 ใครอยากได้นะฮะ ช่องป.ปลาขายออกสภาพผ่านใช้ระดับนี้ฮะเหรียญละ20บาทฮะ20บาทเท่านั้นเองก่อนหน้าโน้นนะขายออกกันราคาย้อนหลังไปประมาณ3เดือน4เดือนเนี่ยช่องของป.ปลาก็ขายออกถึงเหรียญละ30บาทนะฮะ แต่ปัจจุบันวันนี้ก็ลดราคาเหลือเหรียญละ20บาทเท่านั้นเองนะฮะใครอยากได้นะฮะ ใครอยากได้ก็ดูคลิปจบก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะมาพูดคุยกับน้องแอดมินว่าอยากได้กี่เหรียญราคาเท่าไหร่ก็ลองเข้ามาถามน้องเขาดูนะฮะ จบแล้วนะสำหรับการมาจำหน่ายขายเหรียญครุฑเฉียงปีพศ 2520 โอเคนะฮะ จบแล้วนะฮะต่อมาฮะ ต่อมาก็เป็นรายการที่2ก็ยังคงอยู่ที่ครุฑเฉียงเช่นเดียวกันนะฮะ นี่คือครุฑเฉียง ปีพ.ศ. 2522ครับท่านผู้ชมเป็นปีพ.ศ. 2522ท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้ปปาประกาศจำนวนผลิตของเหรียญเนี่ยผิดไปหรือเปล่า ปีพ.ศ. 2520เนี่ยท่านผู้ชมฮะผลิตออกมา27 ล้านเหรียญฮะ27 ล้านเหรียญเท่านั้นเองถ้าปปาบอกราคาผิดบอกจำนวนการผลิตผิดไปก็ฟังใหม่เนาะก็คือปีพ.ศ. 2520นะฮะ ผลิตออกมา27 ล้านเหรียญโอเคเนาะก็มารายการที่2เลยปปาเขาแล้วล่ะรายการที่2ก็เป็นครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2522ฮะรายการที่2เนาะก็เป็นเหรียญสภาพผ่านใช้เช่นเดียวกันฮะ ปีพ.ศ. 2522 ครุฑเฉียงชนิดราคา5 บาทท่านผู้ชมผลิตออกมาค่อนข้างจะมหาศาลเลยทีเดียวเนาะถ้าเปรียบเทียบกับปีพ.ศ. 2520 27 ล้านเหรียญนะฮะ แต่ปีพ.ศ. 2522ท่านผู้ชม72 ล้านเหรียญฮะ72 ล้านเหรียญก็ถือว่าทั้ง2ปีพ.ศ.เนี่ยยอดจำนวนการผลิตก็ อยู่คนละที่เลยทีเดียวเนาะอยู่คนละที่ฮะ โอเคนะฮะก็ ปีพ.ศ. 2522เนี่ย ปัจจุบันวันนี้นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดก็ปปาก็ขายออกเหรียญละ15 บาทนะฮะ15 บาท ก็ถือว่าราคาไม่สูงนะราคาไม่แพงยังหยิบจับยังต้องกันได้ใครที่อยากได้เก็บไปสะสมก็ ติดต่อช่องของปปานะฮะเดี๋ยวปปามีสภาพที่ผ่านใช้น้อยกว่านี้ด้วยนะฮะแต่ขอเป็นคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเรามาแบ่งปันในคลิปนี้เป็นสภาพผ่านใช้ระดับนี้กันไปก่อนเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวปปาจะมีสภาพ ผ่านใช้น้อยกว่านี้ราคาก็อาจจะสูงกว่ากันเล็กน้อยนะท่านผู้ชมนะ ผ่านใช้น้อยถึงสภาพเกือบจะแทบไม่ผ่านใช้เลยแต่คงจะเป็นคลิปต่อๆไปแล้วก็จะมีกี่เหรียญเดี๋ยวเรามาว่ากัน ก็จบแล้วนะฮะรายการที่2ฮะเป็น ครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2522 ชนิดราคา5 บาทนะฮะปี22ช่องประปาขายออกในราคาเหรียญละ รู้สึกว่าจะ15 บาทประมาณนี้ท่านผู้ชม15 บาทนะฮะต่อมาฮะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูรายการสุดท้ายกันเนาะสำหรับค่ำคืนนี้วันที่14 กรกฎาคม ก็เป็นครุฑเช่นเดียวกันฮะ แต่ว่าเป็นครุฑตรงหรือว่าครุฑผ่า ก็ปีพ.ศ. 2525 รูปแบบพระเศียรใหญ่นะฮะพระเศียรเล็กคงไม่ต้องพูดถึงกันแล้วเนาะ พอปอปาก็คิดว่ามันหายากฮะเขาหายากก็เลยมาทำรายการที่หากันง่ายๆแบ่งปันกันง่ายๆจับต้องสะสมกัน ได้เร็วๆอะไรประมาณนั้น ครุฑผ่าปีพ.ศ. 2522 นะฮะเอ้ยโทษทีฮะปีพ.ศ. 2525 ก็ที่จริงแล้วผลิตออกมามากถึงตั้งแต่ปี 25 26 27 28 29 ผลิตออกมาถึง5ปีพ.ศ.ท่านผู้ชม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 จนไปยันปีพ.ศ. 2529 ฮะก็ผลิตออกมา 5 ครั้งเลยทีเดียวฮะแต่ว่า เพียงแต่ว่าไม่เปลี่ยนพ.ศ. หรือว่าปีพุทธศักราชบนหน้าเหรียญเท่านั้นเองก็ยังใช้ปีพ.ศ. 2525 ตลอดฮะ ปาปาเคยคิดจะทำคลิปแต่ก็ยังไม่มีเวลาฮะก็ตรงนี้ท่านผู้ชมเป็นอยู่ที่ ในตัวนกวายุพักเนี่ยจะบอกโค้ดปีพ.ศ.แต่เดี๋ยวปาปาจะเอามาทำคลิปให้ชมกันในคลิปหน้าเนาะมาศึกษากันในคลิปต่อๆไปนู่น อ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงเหรียญครุฑตรงหรือว่าครุฑ ผ่าปีพ.ศ. 2525 นะฮะ สภาพผ่านใช้แบบนี้ท่านผู้ชมก็ปาปาก็ยังขายราคาเดิมนะฮะ ยังขายราคาเดิมฮะก็คือ ราคา ประมาณ60 บาทต่อ1เหรียญนะฮะก็เหรียญละ60 บาทประมาณนั้นท่านผู้ชมโอเคเนาะก็ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะสำหรับครุฑผ่าหรือว่าครุฑตรง ปีพ.ศ. 2525 ชนิดราคา5 บาท สภาพนี้สภาพผ่านใช้แบบนี้ใครที่ว่าพอจับได้ต้องได้รับได้ตามสภาพแล้วก็ราคาซื้อขายก็สามารถติดต่อฮะ ID Line ก็เราขึ้นไว้ทางหน้าจอแล้วเนาะก็มาลองดูนะฮะลองเข้ามาทักทายและพูดคุยกับน้องแอดมินดูนะฮะค่ำคืนนี้ปอปานำเหรียญ5 บาทของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้ง 3 ปีพศฮะมาจำหน่ายขายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการ กันในค่ำคืนนี้เนาะก็เดี๋ยวทวนกันอีกนิดนึงนะฮะก็รายการแรกครับเป็นครุฑเฉียงปีพศ 2520ฮะสภาพผ่านใช้จำนวนการผลิตเนี่ย27 ล้านเหรียญฮะปีพศ 2520 คลิปนี้ปอปาขายออกเหรียญละ20 บาทนะฮะนี่คือรายการแรกราคา20 บาทปีพศ 2520 ต่อมาก็เป็นปีพศ 2522 ฮะ เป็นครุฑเฉียงรูปแบบเดียวกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะแตกต่างกันแค่ กันที่ปีพศเท่านั้นเองสำหรับครุฑเฉียงปีพศ 2522 นะฮะ ปอปาขายออกในราคาเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เท่านั้นเองก็ใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามานะฮะไลน์กันเข้ามาต่อมาฮะรายการที่3คือรายการสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ก็เป็นครุฑผ่าฮะ ครุฑผ่าปีพศ 2525 ใครอยากได้นะฮะ ปอปาขายออกสำหรับครุฑผ่าปีพศ 2525 เนี่ยราคาเหรียญละ ราว60 บาทเท่านั้นเองนะฮะ เป็นสภาพที่ผ่านใช้อยู่ในเกรดเดียวกันนะฮะ ก็คือผ่านใช้แบบยังไงดีฮะอยู่ในเกรดเดียวกันเนาะทั้ง3ปีพศนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวปาปาสะสมไว้อยู่เดี๋ยวปาปาขอไปค้นดูก่อนก็จะมีสภาพที่ผ่านใช้น้อยนะฮะแต่ขอเป็นคลิปหน้าเนาะคลิปนี้คงไม่ทันละ คลิปหน้าเดี๋ยวต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวปาปาจะนำมา จำหน่ายแบ่งปันนะสำหรับครุฑทั้งน่าจะ มีครบไหมทั้ง3ปีพศนะเป็นสภาพที่ผ่านใช้น้อยบางครั้งบางเหรียญเนี่ยเป็นสภาพที่แทบจะไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมแต่ป.ปาขอเป็นคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวขอป.ปาขอไปตรวจสอบแล้วก็ไปเตรียมเหรียญไว้ก่อน ก็จะมีมาให้กันสักกี่เหรียญ สำหรับคลิปต่อไปนะเป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานน้อยราคาก็อาจจะสูงกว่านี้เล็กน้อยตามสภาพนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะโอเคนะคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญ ในค่ำคืนของวันที่14 กรกฎาคมก็ได้จบลงแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมีอะไรก็ไลน์เข้าไปคุยกับน้องแอดมินนะฮะป.ปาและทีมงานฝากขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญให้กับช่องของป.ปาแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาแบ่งเหรียญกับช่องของป.ปาฮะผิดพลาดประการใด ช่องของป.ปา ก็ฝาก ขอโทษฝากกราบประทานอภัยทุกๆคนทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามแล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญที่ส่งมาแล้วก็เป็นผู้ที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของป.ปาคลิปนี้ป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณและทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ